สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วิชาภาษาไทย เรื่องคำบุพบท โดยครูจันแรมนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าคำบุพบทคืออะไร อ่า เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะ คำบุพบทก็คือคำที่ใช้นำหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยาหรือคำวิเศษที่เราเรียนมาแล้วนะลูก เพื่อแสดงความสัมพันธ์กันระหว่างคำหรือกลุ่มคำ แบ่งเป็นสี่ชนิด ชนิดแรกคืออะไรเอ่ย อ่า คำบุพบทบอกเวลา สอง คำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ ต่อไปคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ สุดท้ายคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องหรือความประสงค์ มีทั้งหมดสี่ชนิด อ่า ทีนี้เรามาดูแต่ละชนิดนะคะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคือคำบุพบทบอกเวลานะลูก เช่น ณ จน ตั้งแต่ ใน เมื่อ จนกระทั่ง ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะคะ อ่า ตัวอย่างแรก เขาตื่นนอนเมื่อเวลาหกนาฬิกา อ่า เรียนดู ตัวอย่างต่อไป ฝนตกตั้งแต่ดึกจนเช้า ทำให้น้ำท่วมถนน นักเรียนอย่าลืมสังเกตตัวหนังสือสีแดงนะลูก ตัวหนังสือสีแดงจะเป็นคำบุพบทนะคะ อ่า ตัวอย่างต่อไปนะลูก นักเรียนส่วนใหญ่มาโรงเรียนตั้งแต่เช้าเสมอ ชาวสวนรดน้ำผักจนกระทั่งเที่ยง เออ ต่อไป ต่อ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะลูก คำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่เช่น บนล่างในนอกริมข้างที่เหนือใกล้ แล้วคุณครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูอีก บ้านของฉันอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า เด็กๆอย่าลืมดูตัวหนังสือสีแดงนะคะ กล้วยไม้ป่าออกดอกสะพรั่งอยู่บนกิ่งไม้ริมน้ำตก อ่า ต่อไปตัวอย่างต่อไปลูก พรุ่งนี้พวกเราจะไปทัศนศึกษาที่พระบรมมหาราชวัง ดาวบนท้องฟ้าระยิบระยับ น่า ต่อไปนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สามลูก คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของก็ได้แก่ แห่งของใน ตัวอย่างเช่น นักฟุตบอลของไทยมีความพร้อมในการลงแข่งขันกีฬาซีเกม อ่า ต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ บทละครเรื่องรามเกียรติ์เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ซึ่งมีในบทเรียนของเราด้วยเรื่องรามเกียรติ์ พื้นที่ป่าแห่งนี้เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าทั่วไปนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องหรือความประสงค์ เช่น แก่ แด่ ต่อ เพื่อ สำหรับ ตัวอย่างก็เช่น มานีมอบพวงมาลัยแด่คุณแม่เนื่องในวันแม่ อ่า ต่อไปลูก นักเรียนทุกคนต่างมีความตั้งใจเรียนเพื่อความก้าวหน้าในอนาคต นี่นะคะ อ่า ยังมีตัวอย่างอีกนะลูกนะ แพทย์ทำงานหนักเพื่อคนไข้นะในยุคนี้เป็นยุคอะไรคะ โควิดนะคะ นักเรียนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนต้องมีความรับผิดชอบและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตนเอง อ่า ทีนี้มาสรุปกันค่ะ อ่า จากที่คำอธิบายไปแล้ว นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำบุพบทมีทั้งหมดกี่ชนิดคะลูก อ่า มาดูค่ะ หนึ่ง คำบุพบทบอกเวลา คำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ สุดท้ายคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องหรือ หรืออะไรคะลูก หรือความประสงค์ อ่า นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนและอ่านหนังสือเป็นประจำนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ